สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถมือเดียวศูนย์ Honda Toyota chr หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง หกหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้น โอ้โห สภาพป้ายแดงชัดๆครับ แล้วก็ราคานะครับสุดว้าวเลยนะครับ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเพื่อนๆสมาชิก โอ้โห ช้าไม่ได้แล้วครับ คุณได้ ซี เอช อาร์ ตัวท็อป ตัวไฮบริดสวยๆ ไมล์น้อยมาก โอ้โห สุดจริงครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ยังไม่คลีน ยังไม่ได้เคลือบสีอะไรเลยนะครับผม เดิมๆให้เห็นเลยครับว่านี่คือรถตามสภาพเข้ามาเนี่ย มันสวยมันจัดขนาดไหนครับ และยิ่งถ้าลูกค้าเนี่ยไปรับตอนซื้อนะครับ สวยกว่านี้เป็นสิบเท่าเลยครับผม โอ้โห คันนี้ถือว่าการออกแบบดีไซน์ของ ซี เอช อาร์ เนี่ยมันสุดอยู่แล้วครับ มันเป็นรถระดับพรีเมียมของ Toyota นะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของการโชว์สมรรถนะในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ที่มีความเป็น Toyota นะ Toyota เคยทำได้ดีในตัว Prius นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับ ซี เอช อาร์ ที่เป็น เอส ยู วี คล่องตัวมีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวสวยงามทันสมัย คือเอาประมาณว่าอวกาศเลยแหละนะเพื่อนๆสมาชิกครับ คันนี้อยู่กาญจนาภิเษกครับ เรามีทีมงานเซลล์คุณภาพให้คำแนะนำแน่นอนนะฮะ ใครที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยจบทุกรายนะ ใครที่ซื้อสดก็พูดคุยราคากันได้ แต่ราคานี้มันถูกแล้วครับ มันถูกแล้วครับ เพราะว่าอะไรในตลาดเนี่ยไม่ใช่ตัวท็อปหรือว่าไมล์แสนกว่าโลเนี่ยเขาก็ขายกันอยู่ หกเก้าเก้า นะเพื่อนๆ แต่คันนี้ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ช้าไม่ได้แล้วครับ ต่างจังหวัดโอนจองได้เลยนะครับ หรือวิดีโอคอลกันก็ได้ครับ รีบเลยครับ ใครที่มองหารถประหยัด รถสมรรถนะดี ออกแบบดีไซน์สวยงาม และเป็น โตโยต้า ที่ต้องบอกว่าขายง่ายขายคล่อง แล้วก็การ maintenance เนี่ยถูกสุดครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ อย่ารอช้านะครับ